เห็นคลิปต่างประเทศเขาทำกันนะครับ วันนี้เลยขอลองให้ทีมงานลองดูบ้างนะครับ โดยที่เราจะต่อลวดเชื่อมขนาด สาม มิลเข้าด้วยกัน สอง เส้นนะครับ แล้วเชื่อมดู เราขอย้ำนะครับว่านี่เป็นการทดสอบ แล้วเดี๋ยวเรามาถามจากปากช่างกันครับว่าจะโอเคไหม จากที่เราได้ทดสอบแล้วนะครับ ตอนเดินก็โอเคนะครับ แต่งานของเรางานนี้แค่ช่วงต่อลวดจะละเลยและล้อเล่นกันไม่ได้เลยนะครับ เพราะนี่คือท่อขนาด สามร้อยห้าสิบ เป็นทางดูดก็จะต้องใช้คำว่าอาจจะเหมาะกับงานอื่นก็ได้ครับ แต่อาจไม่เหมาะกับงานเรา เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้าง วันนี้เราจึงมีเรื่องของท่อทางดูดขนาด สามร้อยห้าสิบ เป็นงานสร้างนะครับที่ทีมงานน้ำบานสร้างกันขึ้นมาเอง ส่วนขั้นตอนและวิธีเราพอมีมาฝากกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันนะครับว่าหน้าจานสองหน้าจานที่มีรู สิบหก รูจะตรงกันแบบเป๊ะๆได้ยังไงครับ เราจะนำหน้าจานฝั่งหนึ่งขึ้นมา mark โดยใช้น็อตร้อยนะครับแล้วใช้ระดับน้ำเป็นตัวคุม โดยที่สองรูด้านบนตามภาพนะครับจะต้องได้ระดับน้ำหลังจากนั้นก็ส่งยิ้มให้ระดับน้ำทีนึงครับ อันนี้ผมอำเล่นนะครับ พอได้ระดับน้ำแล้วจากนั้นเราก็เชื่อมแท็กเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ระดับน้ำเคลื่อน ต่อจากนั้นก็หาแนวฉากนะครับ พอได้แนวฉากแล้วจากนั้นก็เชื่อมล็อกเอาไว้นะครับ ส่วนหน้าจานอีกฝั่งหนึ่งเอาขึ้นมาก็ต้องเฉลี่ยระยะที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกันแบบอีกฝั่งหนึ่งเป๊ะๆเราก็จะได้รูทั้ง สิบหก รูของทั้งสองหน้าจานตรงกันแบบเป๊ะๆ หลังจากนั้นก็ใส่หนักเลยนะครับ สี่รอยนอกในเป็นเรื่องราวท่อนสั้นทางดูดขนาด
จึง
สามร้อยห้าสิบ ของทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ส่วนเขาจะไปอยู่ตรงไหนของท่อทางดูดและติดตั้งกันยังไงตอนต่อไปเราจะเอามาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลารับชม โอ๊ย เจ็บไหมนะสวีดัตสวัสดี